สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรนะครับ Knotto JP ศูนย์สามสี่ ครั้งที่ สามสิบสี่ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทที่ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทเย ตัสสะโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขู อามันเตสี เทวเม ภิกขเว อันตาปภาชิเตนะนะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโพทุชะนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมะถานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปภะ ปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคสายติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอวิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปะระปริเทวะทุกขโทมนัสสุปา ยาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโค ทุกโขยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขังสัง ขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราขะสหคตาตัสสะตัสสลาพินันทินีไสยติตังกามตัณหาภวตัณหาภิวะ วิภาวะตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอาเสสะ วิลาคะนิโรโธจาโคปตินัสสโคมุตติ อนาลโยโออิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญา ปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติ เม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริย สัจเจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวทเส สเทวเกโลเกสมาละเกสพามะเกสัสสมณพามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจ จัญญาสิงยโตจะโม โขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปริวัฏฐังทวาทสาการังยถาภูตังญาณ ทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพามะเกสัสสมณพามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิ อกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติอิทมะโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปนะ เวยากรณิสมังนิสมิง พัญญมาเนอายัสมโตโกนทัญญสวิ รชังวีตะมะรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัทธัม สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกกุม ภุมมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทะเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะติวัตติยัง สมเนนะวา พราหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมิติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จตุมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง จตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตวติงสานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธังสุตวา ปารานิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัตตีนัง เทวาสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทะเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะวา พราหมเนนะวา เทเวนะวา มาลาเน มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมิติ อิติหะ เตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรัมมโลกาสัทโธ อัพภุคัจฉชิ อายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อัปปมาโนจะโอฬาโร โอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัตถโขภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วัตโกโกณฑัญโญ อัญญาสิวะ ตะโพโกณฑัญโญติ อิติอิหัง อายัสมะโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะวะ นามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตภูญุติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภะเอสะภควโตสาวกสังโฆ อุเนโยภะหุเนโยทักขเนโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังมุญญะตังโลกัสสติ บทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุตินานัสสันตุปัทวาสเพทุกขวุปัสมินตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริหุปสมนังธรรมเตเชนะสุตินานัสสันตุปัทวาสเพพยาวุปัสมินตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตเชนะสุตินานัสสันตุปัทวาสเพโลคาวุปัสมินตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนกตาพุทธาเชตวมารังสวหานังจตุจาสพังรสังเยปิวิงสุนนรสภาตนังกรัตโยพุทธาธิวิสตินายกาสเพปติตามมหังมัตเกเตมนิสาราสีเสปติโตมหังพุทโธธัมโมทกุโรเจเนสังกุปติโตมหังอุเรสมกนากโรเทหติเยเมนุโทสารีปุโตจทะเกเนโกนทัญโยปิตภาคสมิงโมกราโนจมมะเกทะเกเนโสเนมหังอาสุอนันทราอุรา กัสสโป จะ มะนะโม อุปาสโม วาสุตะเก เกสันติ ปิตปาคัสมิง สุริโย วะ ภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสปิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสี จิตวัตโก โส ไมหัง วัฒเน นิจัง ปิฏฐาสิ กุณกโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ ภาลีนันทสิวลี เถรัง ปัจเจเม ชตานาเตติรกัมมะเสสสิติมะเทรา วิชิตาเจนะสาวกาเอทัสสิติมะเทราชิตวันโตชิโนสัชลันตาสิรติชนะขมังเคสุสันตารัตนังบุรุโตอาสิทกินิเมตตสตกัง ติชกังโมชตวาสิวะเมอังคุมาลกังคันโมระเวตันจะอาตานันติยสุตกังอากาเสชนังอสิเสสะปะกะระสันติตาชินานา นาวรสัญญตสัตปะกะรังกตาวตปิตาสิสัญญตาปิลจิตปัทวาเสสะวินัยยันตุนันตาชินะเตชะสะวัสโตเมสกิชินะสัสมุตตปัญจเลชินปัญจวัญชนีวิรังมีตเรสถาภเลตุมัสเปเทวะปุริสสุปะอิจิมุตตุสุโตสระโคชินานุภาวนาจิตปัทวตมานุภาวนาชิตาสังโฆสังฆานุภาวนาชิตันตรายโยสัทธมานุภาปริโตจามิชินปัจเจติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโครสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสัพโพตุเตเชมังคารานิมาลาติเลกมะ พิยุทธิตสัพพัตตริง ภรติงโคลัมปนาละวะกะมะ ขมะทัตถะยะขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสัพโพตุเตชยมังคารานินาลาคิลิงคัจฉวลังอติมัทธภูตังทาวกีจักกมะสนีวะสุทารุนันตังเมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสัพโพตุเตชยมังคารานิอุคิตะขะขมะติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัฏฐังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสัพโพตุเตชะมังคารานิกัตวานะกัตถมุทลังอิวะ คัพพินียะจินจายะทุตถวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโลโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสัพโพตุเตชะมังคารานิ สัจจังหิต วิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสัพโพตุเตชะมังคารานินันโทปนันทะพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเกนะธามาปยันโตอุติอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสัพโพตุเตชะมังคารานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเกนะสุหัตถะหัตถัง พมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิพานังญาณากะเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสัพโพตุเตชะมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคระอัฏฐคถาโยวาจโนทินคิทิเนสารเตมัต ทันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิ โมขังสุขังอธิกะเมยะนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัมภปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัมมาสัมภพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุทิตังสุขโนสุมหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธธรรมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตถะวิหารมัทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิ อุปาสกาอาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชยราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานียานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัมปะ ปุเนยยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสาสเนธัมสัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ วุถิงภาวายังภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเม ธนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวัง ธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนอิตวตาจะอัมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวามุ นุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวะ นาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพ เพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน